เรียนท่านคณะกรรมการ ประเมินผลลัพธ์การพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ข้าพเจ้า นาย Niyom Sukthong ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนกุดประไทยประชาสรรค์ วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงาน มีภาระงานเต็มเวลา ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ นวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามที่กคศกำหนด ภาระงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการปฏิบัติงานสอน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นอกจากนี้ยังปฏิบัติงานการสังเกตการสอน และสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียนจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียนจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมการเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบาย การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา
การนิเทศ กำกับติดตามการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครู โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ครูได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อ และแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดและประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูมีการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา การรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR เพื่อเป็นการประกันคุณภาพภายใน สู่การรับรองคุณภาพจากภายนอกสถานศึกษา ดำเนินการเกี่ยวกับชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และการเปิดชั้นเรียน PLC-LS เพื่อการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครู และแก้ปัญหาการเรียนรู้ของนักเรียน ตลอดจนการวิจัยในชั้นเรียน ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดกิจกรรมสภานักเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง ดำเนินการตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำรูปแบบการพัฒนานวัตกรรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาในสังกัดและใกล้เคียง 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย จัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ดำเนินการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพในโรงเรียน จัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพ ผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ของนักเรียนโรงเรียนกุดประไทยประชาสรรค์โดยใช้รูปแบบ KPS Model วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ศึกษา วางแผน ดำเนินการแก้ไข ปรับปรุง พัฒนา นิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล รายงานผล และพัฒนางานต่อไป นวัตกรรมการบริหารรูปแบบ KPS Model ประกอบด้วย K Kinetic หมายถึงการขับเคลื่อน P Participation หมายถึงความร่วมมือ S Success หมายถึงความสำเร็จ ผลลัพธ์การพัฒนา เชิงปริมาณ 85% ของนักเรียนได้รับการพัฒนาให้มีคุณลักษณะและทักษะที่จำเป็นของโลกในศตวรรษที่ 21 90% ของครูผู้สอน ได้รับการพัฒนาด้านการจัดการเรียนการสอน เทคนิค วิธีการที่สอดคล้องกับทักษะศตวรรษที่ 21 และมีการเผยแพร่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ 90% ของจำนวนครูผู้สอนมีแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning เชิงคุณภาพ ผู้บริหาร ครูผู้สอน มีภาวะผู้นำทางวิชาการ ครูผู้สอนสามารถจัดการเรียนการสอน เทคนิค วิธีการที่สอดคล้องกับทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 มีนวัตกรรมการนิเทศ เพื่อพัฒนาครูผู้สอนด้านการจัดการเรียนรู้ การสอน เทคนิค วิธีการที่พัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 แก่ผู้เรียน รางวัลที่ได้รับ รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด เหรียญทองระดับชาติ สถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับมัธยมศึกษา ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ได้รับรางวัล ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ได้คะแนน 93.38 เพิ่มขึ้น 8.03 คะแนน อยู่ในระดับ A นางสาวธิตาพรพยุงตน ครูโรงเรียนกุดประแทประชาสรรค์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับดีเยี่ยม ประเภทครูต้นแบบด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นางสาวสันทินีบรรลือทรัพย์ ครูผู้ฝึกสอน นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับคุณภาพดีมาก ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การประกวดผลงานสื่อสร้างสรรค์ ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต เยาวชนตื่นรู้ สู้โกง นางสาวพักชัญญาปันถา นักเรียนระดับชั้นม.3 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การประกวดบรรยายธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2566 ระดับภาคคณะสงฆ์ที่ 11 และรางวัลแห่งความภาคภูมิใจอีกหลายรางวัล ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอบคุณครับ